คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นะคะ FC ทั่วโลกนะคะ สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางช่องทำคลิปขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะพี่น้องจะสูตรโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ยังเด่นอยู่เด่น0เด่น4เด่น6เด่น5นะคะ เด่นสุดก็คือ06 06 วิ่ง5นะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็รับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ให้ตัวเลข ลาวพัฒนา ทุกงวดนะคะ แล้วก็มีตัว แนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ เพื่อนจ๋านะคะ ท่านที่เข้ามานะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องพี่หลิว Channel ไม่ได้ อาจจะแชร์ไปที่ Facebook นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไป พี่หลิวก็ทำช่อง เฉพาะในYouTube นะคะ ก็มีนะคะ ก็มีบางคนที่เขาดูดเอาคลิปของพี่หลิวไปลงที่เฟซนะคะ ก็ย่าเพิ่นถอนนอกจากเนาะนะคะพี่หลิวก็แชร์ไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปปล่อยคลิปแบบ น่าจะมีคนดูดคลิปไปปล่อยนะคะ เพราะว่าตัวเลขเฮามันก็เข้าเกือบทุกงวดเนาะจ้ะ หลุดมากอาจจะหลุดบางงวดนะคะ นี่รอบนี้เข้าต่อเนื่องมา3งวดแล้วเนาะพี่น้องจ๋านะคะ เข้าตลอดเนาะ นะคะ รับชมก็มี 01 04 05 06 09 นะคะ เน้นให้ก็ 04 นะคะ 04 05 06 นะคะ ตัวเจาะให้นะคะ ตัวเจาะ นะคะ ก็จะมี 51 54 5 6 9 57 แล้วก็ 49 ตัวเจาะก็มี 54 นะคะ 54 แล้วก็ 59 แล้วก็ 49 นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อนะคะ เลข 3 ตัวนะคะ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆเข้ามารับชมนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ มีตัวเลข 3 ตัว 046 นะคะ 205 795 เน้นให้ 046 นะคะ แล้วก็ 795 เลขเบิ้ลถ้ามามี6หานำพี่น้องเนาะได้บอกเมื่อกี้ นะคะตัวเลขนะคะ เบิ้ลก็จะมี 004455 นะคะ ขอบคุณที่รับชมรวยรวยเฮงเฮงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ สวัสดีจ้า